สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ไทยสร้างไทย หารืออุปทูตอิสราเอล แสวงหาความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยี รองรับการขับเคลื่อนมิติต่างๆ ที่พรรคไทยสร้างไทย นางออร์นา ชากีฟ อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูต พร้อมด้วยนายวรรณรัตน์ จันทร์เพชร เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเมืองอิสราเอลประจำประเทศไทย เข้าพบปะหารือกับผู้บริหารพรรคไทยสร้างไทย นำโดยนายโภคิน พลกุล ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศ นายต่อพงษ์ ไชยสาส์น ประธานคณะกรรมการการต่างประเทศพรรคไทยสร้างไทย โดยพรรคไทยสร้างไทยได้บอกกล่าวถึงจุดยืนและนโยบายที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อน โดยเฉพาะการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หนึ่ง พรรคไทยสร้างไทยมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนให้ประเทศเป็นศูนย์กลางอาหารปลอดภัย สุขภาพ การท่องเที่ยว การคมนาคม โดยเฉพาะระบบโลจิสติกส์ คลองไทยในภูมิภาคและโลก สอง พรรคไทยสร้างไทยยังได้ใช้โอกาสนี้เพื่อแสวงหาความร่วมมือด้านเทคโนโลยีที่อิสราเอลมีความเชี่ยวชาญ เพื่อนำมาพัฒนาเป็นนโยบายรองรับการขับเคลื่อนและการเปลี่ยนแปลงในมิติต่างๆ สาม อิสราเอลเป็นประเทศหนึ่งที่มีความรู้ความเข้าใจด้านเกษตร ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของพรรคที่มุ่งเน้นการดูแลประชาชนภาคเกษตรกร คนตัวเล็ก ผู้มีรายได้น้อย เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ร่วมกัน และแสวงหาความร่วมมือในรูปแบบต่างๆ เช่น การขับเคลื่อนในระดับทวิภาคี โดยเฉพาะระหว่างประเทศอิสราเอลกับพรรคไทยสร้างไทย ในการนี้ยังมีบุคคลสำคัญของพรรคไทยสร้างไทย รองประธานคณะกรรมการการต่างประเทศ นายเทพฤทธิ์ สีน้ำเงิน เลขานุการคณะกรรมการการต่างประเทศ นางสาวธิดารัตน์ ยิ่งเจริญ เลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศ ร่วมหารือด้วย โดยก่อนหน้านี้ พรรคไทยสร้างไทยได้มีโอกาสพบปะอุปทูตสหรัฐอเมริกา ประจำประเทศไทยช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา และได้ใช้โอกาสดังกล่าว พูดคุยเพื่อแสวงหาความร่วมมือในมิติต่างๆเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ